น้องๆเห็นชัดไหมคะมามามา ลุ้นกันหวยพรุ่งนี้หวยหุ้นพรุ่งนี้ชุดรวมนะคะ เล่นชุดรวมอย่างเดียวเราพรุ่งนี้เนาะ ไม่ทำอะไรแล้วไม่งั้นเพี้ยนเนาะอันนี้ลาวสตาร์ของเรา อันนี้คือ ฮานอย เอ้ยไหน ไม่ใช่ค่ะคือหุ้นชุดรวมของเราอันนี้คือฮานอยฮานอยชุดรวมนะคะ เริ่มตั้งแต่เฉพาะกิจนี้ตัวเด่นนี่ขีดขีดเส้นใต้ไว้ให้นะคะ เนี่ยขีดเส้นใต้ไว้ให้ศูนย์อันนี้ศูนย์กับเจ็ด อันนี้คือคือหุ้นชุดรวมของเรานะคะ หุ้นชุดรวมปังทุกวันค่ะปังทุกวันไม่ต้องห่วง อันนี้ลาวสตาร์ลาวสตาร์จะทำแค่นี้นะคะ อันนี้ฮานอยมัดรวมของเรา อันนี้ชุดรวมเล่นทุกได้ทุกหุ้นทุกหวยนะคะ เล่นทุกได้ทุกหุ้นทุกหวยตามนี้นะคะน้องๆค่ะ ไม่มีเวลาทั้งตาทั้งปิดทั้งอะไรเนาะ ว่าจะไม่ทำแล้ววันนี้อดไม่ได้ อดไม่ได้ต้องทำนะคะ อันนี้ฮานอยของเราฟันห้านะคะพรุ่งนี้นะ ฟันห้าฟันหกแล้วแต่เด่นทั้งสามตัวเลยทั้งหนึ่งทั้งห้าทั้งหกนะคะน้องๆ แต่ห้านี้จะมาจะเด่นกว่าเพื่อนเขาอยู่ เนี่ย วันนี้โหศูนย์มากเลยเนาะเวลาเราทำไม่เอาศูนย์ ศูนย์ก็เท่ากันนะวันนี้กับอะไรนะที่ลุงให้กับสามกับสี่ แต่ไม่ให้ซะงั้นโอ้ยเนาะ มันก็มีวันผิดพลาดนะคะ สามกับสี่มาแค่รอบเดียวมั้งเนาะ มาปกติเอ้ยมาพิเศษ เกาะคู่กันมาเลย นะ อันนี้ชุดรวมของเราหวยหุ้นนะคะ อันนี้ฮานอยนะคะฮานอยมัดรวมดูให้ดีๆนะคะ ขีดเส้นใต้นี่คือตัวเด่นตัวฟันนะคะขีดเส้นใต้ตัวฟันนะคะ อันนี้ลาวสตาร์ของเรานะคะรู้กันนะคะน้องๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ รวยๆปังๆอันนี้ตอนนี้มืดแล้วก็เลยมันก็เงาเงาหน่อยนะแสงไฟเนาะ ดูให้จำดูให้ดี ดูให้ดีๆนะคะประมาณนี้ค่ะเจอกันค่ะพรุ่งนี้ค่ะน้องๆค่ะ เราไม่ต้องยืดยาว ดูแค่ให้มันชัดๆอ่ะพี่ถ่ายให้ดูอีกสักหน่อยนึง ไม่พูดก็ได้เนาะอ่านเราก็พอเข้าใจเนาะ ขีดเส้นใต้นะอย่าลืมตัวฟันตัวเด่น แต่ที่เอามาในสามตัวนี้ก็เด่นหมดแล้วค่ะ เนาะแล้วแต่น้องๆจะเลือกเล่นว่า อันไหนสมควรมารอบไหนสมควรมายังไงแล้วก็ไปรอบเฉพาะกิจก่อนเนาะเฉพาะกิจ กับพิเศษน่ะห้าเนาะ เนาะ ห้าหกก่อนแล้วน้องๆใช่ไหมห้าหกหรือห้าหนึ่งแล้วแต่แต่ห้านี้ตัวฟันนะคะ ประมาณนี้ค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะเรารวยปังๆอย่าลืมหวยหุ้นของเรานะคะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ